เมนูคลีนวันนี้นำเสนอ ผักขมอบชีส
ขั้นตอนแรกเราก็จะนำผักขมมาละลายน้ำ สลัดน้ำให้แห้ง ซอยหอมให้ละเอียด ตั้งกระทะไฟอ่อน ใช้เนยกี 5 กรัม รอให้กระทะร้อนสักครู่ จากนั้นใส่หอมลงไป ผัดปนไปมาให้เข้ากัน จากนั้นใส่ผักขมลงไป ผัดวนไปมาเรื่อยๆ ต่อด้วยเชดดาร์ชีส และคอตเทจชีส ตามด้วยนมอัลมอนด์ 10 มิลลิลิตร ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนได้ที่ จากนั้นใส่ออริกาโนลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม ปิดท้ายด้วยโรยมอสซาเรลล่าชีส เข้าเตาอบ 160 องศา 15 นาที
เสร็จแล้วผักขมอบชีสแคลอรี่ต่ำกินคลีนเพื่อสุขภาพไปเลย